วันนี้มาทำกล้วยฉาบเนยกรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน สูตรนี้เป็นสูตรทำขาย สอนละเอียดทุกขั้นตอน รีวิวมีดสไลด์ และวิธีการทำยังไงให้กล้วยกรอบนาน กรอบอร่อย แล้วก็ทอดง่ายไม่อมน้ำมัน พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีการเลือกกล้วย ให้เลือกกล้วยที่แก่จัดก็คือกล้วยจะรบเหลี่ยมแล้ว กล้วยจะมีความกลม จากนั้นเราก็นำมาหั่นกล้วยออกจากเครือนะคะแล้วก็มาล้างน้ำประมาณ 2-3 น้ำ เพื่อเอายางกล้วยออกค่ะ วิธีการปอกกล้วยก็ใช้มีดกรีดกล้วยไปตามยาวนะคะ แล้วก็ค่อยๆงัดออกทีละชิ้นแบบนี้ค่ะ มีหลายคนสอบถามมานะคะ ว่าทำยังไงไม่ให้กล้วยมียางนะคะ เทคนิคของพี่แหม่มก็คือต้องล้างน้ำหลายๆน้ำก่อนที่จะมาปอกค่ะ จากนั้นเราจะแช่น้ำเปล่าไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็มาสไลด์กล้วยกันเลยค่ะวันนี้เราจะใช้เป็นมีดสไลด์แบบ 2 คมแล้วก็ 4 คมนะคะ อันนี้ที่สไลด์อยู่คือเป็นมีดแบบ 2 คมพร้อมขาตั้งค่ะ ใบมีดทำจากสแตนเลสแท้ สามารถปรับขนาดความหนาความบางได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ 4 ใบมีดค่ะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ส่วนอันนี้เราสไลด์กล้วยแบบยาวแบบ 4 ใบมีดนะคะ เวลาสไลด์ทีนึงจะออกทีละ 4 แผ่นเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ 2 แผ่นนะคะ ก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ตัวไม้ทำจากไม้สักนะคะ เครื่องนี้พี่แหม่มใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ ยังไม่เคยรับใบมีดเลย เราก็จะได้กล้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ เคล็ดลับของพี่แหม่มก็คือ เราจะพักกล้วยไว้ในถุงพลาสติกแบบนี้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ให้กล้วยคายน้ำออกมา แล้วกล้วยจะกรอบนานประมาณ 2 เดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูเทคนิคไปเรื่อยๆค่ะว่า จะเก็บไว้ได้นาน 2 เดือนต้องทำยังไง มาทำในส่วนของน้ำเชื่อมค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว 500 กรัม น้ำเปล่า 50 ml ค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา จากนั้นก็นำตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราจะใส่เนยลงไปประมาณ 1 ทัพพีนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนยจะละลาย พอน้ำตาลเดือดแบบนี้ปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำเชื่อมเหนียวค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำเชื่อมเหนียวจะทำให้ไหม้ที่ก้นกระทะเวลานำมาทอดรอบ2นะคะ อันนี้พี่แหม่มก็จะนำมาใส่ในน้ำเปล่านะคะ เพื่อให้คลายความร้อนค่ะ น้ำเชื่อมที่เราจะมาคลุกรอบ2ต้องหายร้อนแล้วหรือว่าเย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ อันนี้คือกล้วยครบ 8 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะคายน้ำออกมาแล้วจะออกแห้งๆนะคะ แล้วเราก็มาแกะทีละแผ่นเลยค่ะ เขาแกะไม่ยากนะคะ ร่อนออกจากกันง่ายมากเลยค่ะ อันนี้คือปุ้ยจะแกะแบบกลมให้ดูนะคะ แบบยาวก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกล้วยรอบแรกกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็นำกล้วยลงไปใส่เลยค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ข้อดีของการพักกล้วย 8 ชั่วโมงก็คือกล้วยจะสุกง่าย น้ำมันจะไม่ดำค่ะ ถ้าเราสไลด์กล้วยลงไปในกระทะเลย มันจะใช้เวลานานในการทอดนะคะ จะทำให้น้ำมันดำง่ายค่ะ พอน้ำมันหายฟู่ กล้วยของเราก็กรอบทุกชิ้นเสมอกันแล้วนะคะ เราก็จะตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เราก็จะได้กล้วยที่กรอบอร่อย ถ้าเกิดว่าไม่คลุกน้ำเชื่อมก็อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกลมค่ะ เราก็ทอดเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ วิธีการสังเกตว่ากล้วยกรอบเสมอกันหรือยังก็คือน้ำมันต้องนิ่งแบบนี้ค่ะ น้ำมันหายฟู่เราก็ตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย วิธีการเก็บนะคะก็คือเราจะรอให้กล้วยที่ทอดเสร็จรอบแรก เย็นตัวลงนะคะ พอกล้วยเย็นดีแล้วเราก็จะนำใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนถุงใหญ่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะนำมาทอดรอบ2นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยมีความชื้นแล้วกล้วยก็จะกรอบนานค่ะ เราสามารถเก็บได้ 2 เดือนเลยนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องฉาบเนยค่ะ วิธีการฉาบเนย เราจะนำกล้วยทยอยใส่ลงไปในภาชนะนะคะ จากนั้นเติมน้ำเชื่อมที่เราพักไว้จนเย็นลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พี่แหม่มใช้กะเอาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตเนื้อกล้วยกันนะคะ พอน้ำเชื่อมซึมเข้าเนื้อกล้วยแบบนี้ ไม่แฉะเกินไปนะคะ ประมาณนี้ก็คือใช้ได้ค่ะ แบบกลมก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ มาทอดรอบ2กันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็นำกล้วยที่เราคลุกกับน้ำเชื่อมไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะทอดประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ทอดแค่น้ำมันหายฟู่ก็ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เหตุผลที่เราทอดรอบ2ก็คือ เพื่อล็อกน้ำเชื่อมให้กรอบนะคะ เพราะว่าเราคลุกน้ำเชื่อมลงไปแล้วเนี่ยน้ำเชื่อมก็จะหนืดหรือว่าชื้นนะคะ เราจึงจำเป็นต้องทอดรอบ2เพื่อล็อกความกรอบค่ะ น้ำมันที่เราใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ หรือว่าน้ำมันปาล์ม ครั้งที่2เราจะใช้เป็นน้ำมันใหม่นะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันเก่า เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยมีกลิ่นเหินนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กล้วยฉาบเนยหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ